ที่ร้านเดิมนะคะวังเชียงเอ่อเอาอีละอ่านไปละลุง
ไก่ย่าง
เวียงเชียงรุ้งไก่ย่างวิเชียรบุรีนาล้านนะคะอยู่ตรงนาปิยะ วัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างนะคะผ่านมาเห็นปุ๊บจอดได้เลยนะคะ
ก่อนถึงตัวอำเภอประมาณก่อนถึงตัวอำเภอตัวอำเภอ
ประมาณหนึ่งกิโลไหม
ก่อนถึงตัวอำเภอเวียงเชียงรุ้งประมาณหนึ่งกิโล
อืม ของเขากำลังย่างสดๆนะคะนั่นค่ะปิ้งไก่นะคะ
ก่อนถึงโรงพยาบาลครับ
เนี่ยค่ะเอามาเบิ่งนะคะตอนนี้เราสั่งตำไทยด้วยนะคะ
รถเก่าออกมันเต็มหมดละ เต็ม
เขาไม่อัพเลยนะชีวิตคนบ้านนอกอ่ะ
เขาไม่มีเน็ต
เหรอ เอ้าก็บอกเขา
นี่เขาก็มีครับแต่ว่าเขาไม่เอาลงอ่ะมันยังไม่ยังไรไม่รู้เขามีติดภารกิจมั้ง
เดี๋ยวแกยังไม่ว่างไงแกยังไม่รู้เลยคลิปแกอยู่ตรงไหน
ซื้อกล้อง กล้องตัวไว้
ใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ แม่ค่ะฝีมือเปเวค่ะไม่ต้องเราต้องซิมนะคะ เอาทีเดียวอยู่นะคะเอาทีเดียวอยู่เลย เอาเปิดวงได้เลยนะเปิดวงได้เลยไม่ต้องรอแม่ใหญ่น้อย เสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับตำไทยที่อำเภอเวียงเชียงรุ้ง ที่บ้านเกิดครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นนะคะเดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะจ๊ะหน้าตาสีสันอร่อยแน่นอน เดี๋ยวเรามาลงมือลงใหม่กันเลยนะคะด้วยรักจากใจจ้ารักนะจุ๊บจุ๊บ